ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เทพจักรพรรดิอัคคีเซียวเหยียนหรือ เมื่อมู่เฉินได้ยินชื่ออันทรงอิทธิพลนี้ เขาก็รู้สึกเบลอไปในชั่วขณะหนึ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินชื่อนี้ แต่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่สำนักศึกษาเป่ยหลิง แต่ก่อนหน้านี้มีความประทับใจแค่เพียงผิวเผิน ตอนนี้เขาได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเบื้องหลังของชายผู้นี้มากขึ้น และในฐานะเจ้าดินแดนหนึ่งของมหาพันภพ จอมยุทธที่สามารถปลดเปลื้องพัฒนาการออกจากพิภพเขตล่าง แล้วมาถึงยังมหาพันภพต่างเป็นยอดฝีมือที่ล้ำเลิศ บางทีนี่อาจเป็นเพราะระดับชั้นของพิภพเขตล่างทำให้จอมยุทธที่อยู่ในพิภพเขตล่างนั้น ถูกจำกัดระดับชั้นที่พวกเขาจะไปถึงได้ แต่ทว่าเมื่อก้าวสู่มหาพันภพและทำความคุ้นเคยกับคลื่นพลังในมหาพันภพนี้ พวกเขาก็จะกลับกลายเป็นพยัคฆ์ที่กลับคืนสู่ภูเขา หรือมังกรที่กลับคืนสู่ท้องทะเล พวกเขาเป็นจอมยุทธที่โดดเด่น แม้แต่ในมหาพันภพแห่งนี้ ที่มีผู้ที่มีชื่อเสียงมารวมตัวกันอย่างมากมาย เทพจักรพรรดิอัคคีเป็นหนึ่งในนั้น เช่นเดียวกับเทพจักรพรรดิสงคราม ที่ท้าทายเผ่าน้ำแข็งทั้งปวงด้วยตัวคนเดียว ดวงไฟที่ลุกโชนในดวงตาของหลี่เฉียนทงจางลงเล็กน้อย เขาหันกลับมากล่าวกับมู่เฉินว่า ที่จริงเรื่องนี้ลั่วเทียนเสินแค่ช่วยไปแบบไม่ตั้งใจ ถ้าพูดกันตามจริงก็คือไม่ได้ช่วยด้วยซ้ำแต่ถือว่าสนับสนุนและแนะนำเท่านั้นเอง ตอนที่เทพจักรพรรดิอัคคีก้าวข้ามพัฒนาการของพิภพเขตล่าง และข้ามมายังมหาพันภพแห่งนี้ เขามาอยู่ในดินแดนของตระกูลลั่วเสินโดยบังเอิญ เจ้าน่าจะรู้ว่าคลื่นพลังงานในพิภพเขตล่าง ไม่ใช่คลื่นหลิง เช่นเทพจักรพรรดิอัคคีคนนี้ วิธีการฝึกยุทธในพิภพของเขา ใช้พลังงานที่เรียกว่าคลื่นโต้ หลังจากเข้าสู่มหาพันภพคลื่นโต้ของเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นคลื่นหลิงที่บริสุทธิ์ยิ่งกว่า คนส่วนใหญ่ที่มาจากพิภพเขตล่างต่างไม่คุ้นเคยกับวิธีนี้ ในฐานะที่เป็นจอมยุทธระดับยิ่งใหญ่ เขาไม่ยินยอมให้คลื่นโต้หรือคลื่นอื่นๆที่ได้มาจากการฝึกฝนอย่างยากลำบาก เปลี่ยนไปเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย และแน่นอนว่ามีเรื่องไม่ถูกโรคเกิดขึ้นบ้าง เช่นการเปลี่ยนแปลงคลื่นหลิง อาจจะกลายเป็นคลื่นที่อันตรายต่อพวกเขา นี่เป็นปัญหาใหญ่อย่างแรกสำหรับคนที่ต้องการจะออกจากพิภพเขตล่าง หลี่เฉียนทงคลี่ยิ้มสำหรับคนอย่างพวกเขาแล้ว เรื่องเหล่านี้ไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่อันใด แต่สำหรับคนที่ก้าวออกจากมิติเดิมของพวกเขาข้ามมาอยู่ในมหาพันภพเช่นนี้ นับว่าเป็นเรื่องน่าปวดหัวเลยทีเดียว ลั่วเทียนเสินได้พบกับเทพจักรพรรดิอัคคีและช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลงคลื่นโต้เป็นคลื่นหลิงได้สำเร็จ เขาคงเห็นว่าเทพจักรพรรดิอัคคียังอายุน้อยแต่มีความรู้และประสบการณ์มาก ลั่วเทียนเสินตระหนักดีว่าจอมยุทธที่ออกจากพิภพเขตล่างมาได้นั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถ แม้พวกเขาจะยังไม่แข็งแกร่งมากนักในตอนที่เพิ่งเข้ามาในมิติแห่งนี้แต่ศักยภาพที่พวกเขามีช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง นี่จึงเป็นเหตุให้ลั่วเทียนเสินไม่สนใจความแตกต่างทางฐานะและให้ความเกื้อกูลกับอีกฝ่ายแต่เทพจักรพรรดิอัคคีไม่ได้อยู่ในตระกูลลั่วเสินนานนัก เขาออกสู่โลกภายนอกทันทีที่ฟื้นตัว ว่ากันว่าจะรีบออกไปตามหาภรรยาทั้งสองหลังจากนั้นลั่วเทียนเสินก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลย จนกระทั่ง10 ปีต่อมาอยู่มาวันหนึ่งมีข่าวบางอย่างกระจายไปทั่วมหาพันภพ ว่ามีจอมยุทธคนหนึ่งประกาศตั้งตัวเป็นเทพจักรพรรดิอัคคีต่อสู้กับผู้อาวุโสของเผ่าเทพอัคคีขุมพลังเทียนจื้อจุน ครั้งนั้นเป็นการต่อสู้ที่สั่นสะเทือนทั้งโลกเปลวเพลิงที่เชี่ยวกรากทำลายทั้งทวีปให้เหลือแต่ซากผู้อาวุโสของเผ่าเทพอัคคีไม่สามารถทำอันตรายแก่เทพจักรพรรดิอัคคีได้แม้ว่าจะใช้ทุกวิชาเข้าต่อสู้แล้ว ในที่สุดก็ถูกบีบให้ยอมรับความพ่ายแพ้ ปล่อยให้เทพจักรพรรดิอัคคีหยิบเปลวเพลิงชนิดหนึ่งจากเผ่าแล้วจากไปอย่างอิสระง่ายดายนับจากวันนั้นชื่อของเทพจักรพรรดิอัคคีก็แพร่สะพัดไปทั่วมหาพันภพดวงตาของหลี่เฉียนทงลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ขุมพลังเทียนจื้อจุน ในมหาพันภพนั้น ระดับที่ว่านี้สามารถทำให้จอมยุทธผู้หนึ่งก้าวขึ้นเป็นเจ้าเหนือหัวได้อย่างสมบูรณ์และเมื่อเผชิญหน้ากับเทพจักรพรรดิอัคคี แม้แต่จอมยุทธระดับเทียนจื้อจุนก็ยังต้องยกมือคำนับขอยอมแพ้ จอมยุทธที่ทรงพลังอย่างเขาสมแล้วกับฉายาเทพจักรพรรดิอัคคี จากนั้นเทพจักรพรรดิอัคคีก็สถาปนาแคว้นหูจิงหัว จอมยุทธมากมายแห่แหนกันไปราวกับฝูงเป็ด ไม่เพียงแต่เทพจักรพรรดิอัคคีจะควบคุมเปลวเพลิงกวาดข้ามสวรรค์และโลก ทักษะในการกลั่นยาอายุวัฒนะก็ไร้เทียมทาน เหล่าจอมยุทธก็กอบโกยโอกาสและเข้าไปร้องขอเม็ดยาเหล่านั้นดังนั้นแคว้นหูจิงหัว จึงขยายขนาดเป็นแคว้นขนาดใหญ่ภายใน10 กว่าปีหลี่เฉียนทงเดาะลิ้นขณะที่แววตาอัดแน่นไปด้วยความนับถือ มหาพันภพอันกว้างใหญ่ไพศาล จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนพยายามสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้ มู่เฉินถอนหายใจ ชื่อของเทพจักรพรรดิอัคคีไม่ใช่ธรรมดาเลย แม้แต่ลั่วเทียนเสินยังคงตกตะลึงหลังได้ยินข่าวความสำเร็จของเทพจักรพรรดิอัคคี เขาไม่เคยคาดคิดว่าชายหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาในมหาพันภพ10 กว่าปีจะสามารถสร้างชื่อให้กับตัวเองได้ถึงเพียงนี้ แต่ชายชราผู้นี้ทะนงตนเข้ากระดูกดำ จึงไม่ได้ขวนขวายในการคบค้ากับแคว้นหูจิงหัวบางทีสำหรับเขาบุญคุณครั้งนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากเรื่องเล็กน้อยที่แทบไม่ได้อยู่ในความทรงจำ แต่เมื่อกว่า10 ปีที่แล้ว ตอนพ่อเขาลั่วหลีเสียชีวิต ตระกูลลั่วเสินกำลังระส่ำระสายใกล้แตกทลาย ในวันคล้ายวันเกิดของลั่วเทียนเสิน เทพจักรพรรดิอัคคีก็ส่งคนถือเทียบมาอวยพร การกระทำนี้สร้างความตื่นตะลึงให้กับสามตระกูลที่ราวกับพยัคฆ์จ้องตะครุบเหยื่อ บางทีคงไม่มีใครคาดคิดว่า ตระกูลลั่วเสินจะมีพันธมิตรเช่นนี้อยู่ หลังจากนั้นลั่วเทียนเสินก็หยิบยืมชื่อเสียงของเทพจักรพรรดิอัคคีเพื่อรักษาตระกูลลั่วเสินให้คงอยู่มาอีก10 กว่าปี หลี่เฉียนทงถอนหายใจแล้วพูดต่อ แต่เมื่ออายุขัยของลั่วเทียนเสินใกล้ดับลง สถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้คงพังทลายอย่างแน่นอน แม้ว่าชื่อของเทพจักรพรรดิอัคคีจะขจรขจาย แต่แคว้นหูจิ้งหัวอยู่ห่างไกลจากแดนซีเทียนมากนัก ยิ่งกว่านั้นสามตระกูลก็ไม่ได้จัดการด้วยง่ายๆ แม้ว่าพวกเขาจะเกรงกลัวแคว้นหูจิงหัว แต่หากตระกูลลั่วเสินตกต่ำถึงขีดสุด พวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะลงมือ สถานการณ์ของตระกูลลั่วเสินอาศัยกำลังจากภายนอกในการช่วยเหลือได้ยากมาก ผู้มีอำนาจจากภายนอกอาจจะสามารถช่วยเหลือเขาได้หนึ่งหรือสองครั้ง แต่ก็ไม่อาจช่วยได้ตลอดไป มู่เฉินกล่าวสรุปเสียงเบา ตอนนี้สมาชิกหลักของตระกูลเหมือนไม้หลักปักขี้เลน นอกจากลั่วหลีที่มีคุณสมบัติในการรับตำแหน่งประมุขแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดสามารถทำได้เลย หากลั่วเทียนเสินลาโลกไปก่อนที่ลั่วหลีจะสามารถกุมอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จ ตระกูลลั่วเสินก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่างใหญ่หลวง สถานการณ์ตอนนี้ทำให้มู่เฉินรู้สึกปวดใจขึ้นมา เมื่อนึกถึงภาระที่ลั่วหลีต้องแบกรับบนบ่า แต่เขาก็รู้ดีว่า ตัวเองไม่มีทางหักห้ามไม่ให้ลั่วหลีกลับไป มู่เฉินกำหมัดแน่น สุดท้ายแล้ว เขายังอ่อนแอเกินไปที่จะช่วยเหลือลั่วหลีได้ ดูเหมือนภายในเวลา5 ปีนี้ เขาต้องเร่งฝึกวรยุทธ์ให้สำเร็จ จึงจะกลายเป็นที่พึ่งที่แท้จริงเมื่อลั่วหลีกลับไปรับอำนาจจากตระกูลลั่วเสิน ถึงแม้ว่าจะยากเพียงใด แต่คนอย่างเขาก็ไม่ยอมแพ้ หลี่เฉียนทงมองเห็นมู่เฉินกำหมัดแน่นก็พูดขึ้น เจ้ามีเวลา5 ปี แต่ข้าไม่คิดว่า เจ้าจะสามารถช่วยเหลือนางได้จริงๆภายในเวลา5 ปีนี้ ใครจะรู้เล่าว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร มู่เฉินเพียงยิ้ม อนาคตไม่อาจทำนายได้ แต่ทว่าเขารู้ว่าตนเองจะทำให้ดีที่สุด เพื่อไปถึงยังเป้าหมาย ไม่ว่าหนทางจะขรุขระเพียงใด ก็จะไม่ระย่อท้อถอยอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้น เขาคงจะไม่คู่ควรกับสาวน้อยผู้เป็นที่รักของเขาได้ หลี่เฉียนทงมองชายผู้อ่อนอาวุโสกว่าผู้นี้ รอยยิ้มของอีกฝ่ายเบาบาง แต่ทว่ามีประกายแน่วแน่ฉายในดวงตา เขารู้ว่า เรื่องที่จะแยกลั่วหลีจากมู่เฉิน เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ขณะเดียวกัน ชายผู้นี้ก็ได้แสดงเสน่ห์บางอย่างออกมา ความมุ่งมั่นและตั้งใจของเขา บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาสามารถได้รับน้ำใจของหญิงสาวผู้นี้ไปครอง ข้าสัญญากับลั่วหลีว่าจะไม่เข้ามายุ่งเรื่องของพวกเจ้าสองคนอีก แต่ว่าขณะที่กล่าวสีหน้าก็คมกริบขึ้นเมื่อจ้องมองไปยังมู่เฉิน ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ข้าไม่ขอให้เจ้าช่วยเหลือลั่วหลีมากนัก แต่ขอว่าอย่าเป็นตัวถ่วง ภาระของนางยิ่งใหญ่และโหดร้ายเกินกว่าการสะดุดเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงการทำลายตัวเอง มู่เฉินเงยหน้าขึ้นจ้องมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวช้าๆกล่าวว่า ข้ารู้สึกปวดใจกับนางมากกว่าที่เจ้ารู้สึกเสียอีก หลี่เฉียนทง เขาก้มหน้าหันไปทางหลี่เฉียนทงด้วยสีหน้าอันจริงจัง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกชื่อหลี่เฉียนทงตรงๆจะต้องมีสักวันที่ข้าสามารถยืนเคียงข้างนางได้ อะไรก็ตามที่ทำให้นางเสียใจ ข้าจะเผาให้เป็นจุนหลี่เฉียนทงจ้องมองใบหน้าของมู่เฉินช่างดูสงบนิ่งแต่กลับมีริ้วคลื่นกระเพื่อมไหวในดวงตา เขาทำท่าจะกล่าวอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็ได้แต่พยักหน้าเท่านั้น ข้าหวังว่าเจ้าจะทำสำเร็จ ยังมีเวลาให้เจ้าเติบโตได้อีก มู่เฉินตอบรับด้วยการพยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้ม จากนั้นสีหน้าก็กลับเป็นปกติ เขาสูดลมหายใจลึกๆแล้วถามว่า เทพจักรพรรดิอัคคีอยู่ในขุมพลังระดับใดหรือ ถ้าเทียบกับเทพจักรพรรดิสงครามที่ท้าทายเผ่าน้ำแข็งผู้ใดแข็งแกร่งกว่ากัน เทพจักรพรรดิอัคคีสามารถทำให้ผู้อาวุโสเผ่าเทพอัคคีที่มีขุมพลังเทียนจื้อจุน ยกมือคำนับยอมแพ้ได้ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีข่าวคราวว่าได้ประลองกับผู้ใด ด้วยพรสวรรค์บวกกับการฝึกฝนมาหลายทศวรรษไม่มีทางที่เขาจะหยุดพัฒนาผู้ใดจะรู้บางทีเขาอาจจะก้าวข้ามขุมพลังเทียนจื้อจุนเข้าสู่ขุมพลังในตำนานไปแล้ว มหาพันภพกว้างใหญ่ไพศาลเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่การเป็นหนึ่งช่างยาวไกลนัก แม้แต่วีรบุรุษจากเทพจักรพรรดิอัคคีเขาไม่กล้าบอกว่าตนเองไปถึงจุดสุดยอดแล้ว หลี่เฉียนทงยิ้ม เทพจักรพรรดิสงครามก็น่าสะพรึงกลัวไม่น้อยไปกว่ากันเขาห้ำหั่นกับเผ่าเทพน้ำแข็งที่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวคนเดียวได้แต่พวกเผ่าเทพน้ำแข็งก็หัวแหลมหลังจากที่เทพจักรพรรดิสงครามฝ่าแนวป้องกันบุกเข้าไปยังดินแดนของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็ข่มความโกรธในใจยอมตอบรับข้อเสนอทุกอย่างของอีกฝ่ายจากนั้นเทพจักรพรรดิสงครามก็สถาปนาแคว้นวูซ้ำสถานะยังเสมอกับแคว้นหูจิงหัวอีกด้วยตอนนี้เผ่าเทพน้ำแข็งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแคว้นวู ใครที่คิดจะวางแผนโจมตีเผ่าเทพน้ำแข็งตอนนี้ก็ต้องพิจารณาถึงคนที่อยู่เบื้องหลังว่าคือแคว้นวูของเทพจักรพรรดิสงครามนั่นเอง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกว่าผู้ใดทรงพลังกว่ากัน จอมยุทธทั้งสองไม่เคยต่อสู้กันมาก่อนส่วนใหญ่ก็ได้แต่คิดกันไปต่างๆนานาหลี่เฉียนทงลูบคางแต่ข้าก็อยากรู้เช่นกันว่าผู้ใดจะแข็งแกร่งกว่าระหว่างเทพจักรพรรดิอัคคีกับเทพจักรพรรดิสงคราม มู่เฉินอดหัวเราะไม่ได้ เขาเงยหน้าจ้องมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว มหาพันภพอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นเต็มไปด้วยสิ่งยอดเยี่ยมที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน แต่เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ตนเองจะมีคุณสมบัติยืนอยู่ท่ามกลางโลกใบนี้ เพื่อการประลองอันยิ่งใหญ่กับเหล่าเทพจักรพรรดิจากพิภพเขตล่าง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ